ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหมอชลน่านศรีแก้วในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคกิติรัตน์ณระนองรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองนายชูศักดิ์สิรินินนายภูมิธรรมเวชยชัยนางนลินีทวีสินซึ่งเป็นกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองรวมถึงนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะก็เปิดที่ทำการพรรค ต้อนรับเอกอัครราชทูตกลุ่มสหภาพเศรษฐกิจเบเนลักซ์นะฮะซึ่งก็ประกอบไปด้วย ซีบีเดอร์กาทิเยดีฟนะฮะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย มีนายเกสปีเตอร์ราเดอร์เอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย แล้วก็ชองพรเชนนิงเกอร์เอกอัครราชทูตลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทย เขาไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็การเมืองเป็นการกระชับความสัมพันธ์พร้อมให้ความสนใจทิศทางการดำเนินนโยบายของพรรคเพื่อไทย ว่าหลังจากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยนั้นจะดำเนินนโยบายอย่างไร สำหรับกลุ่มสหภาพเศรษฐกิจเบเนลักซ์เนี่ยก็ประกอบไปด้วยประเทศเบลเยียมเนเธอร์แลนด์แล้วก็ลักเซมเบิร์กอยู่ในภูมิภาคยุโรปตะวันตกนะคุณผู้ชม กลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยมีความหลากหลายทางภาษาและก็วัฒนธรรมซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับอาเซียนของเรา
ค่ะ
นะครับมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจการเงินและก็มีระบบอำนวยความสะดวกต่อการดำเนินธุรกิจนอกจากนี้เนี่ย สหภาพเศรษฐกิจเบเนลักซ์เนี่ยยังเป็นกลุ่มประเทศที่เปิดกว้างทางการค้าแล้วก็การลงทุนนะฮะก็ อาจจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงศักยภาพของประเทศไทยในอนาคต ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมนอกจากบรรดากลุ่มทูตเหล่านี้แล้วเนี่ยไมเคิลฮีธอุปทูตรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยก็เพิ่งไปพบคณะผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยแล้วก็แลกเปลี่ยนสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและก็การเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติที่ทูตเหล่านี้เนี่ยจะไปพูดคุยแล้วก็หาข้อมูลนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเป็นพรรค เขาเรียกว่าพรรคแกนนำฝ่ายค้านนะฮะ
อืมค่ะ
ก็จะไปหาข้อมูลหน้าที่ทูตเนี่ยแน่นอนคือหาข้อมูลเนี่ยส่งกลับประเทศ ส่งกลับประเทศว่าเออพรรคนี้เขาคิดแบบนี้
อืม
ดำเนินนโยบายแบบนี้
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเนี่ยนะฮะไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะสามารถที่จะประเมินสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆได้
อืม
นะก็เป็นการเก็บข้อมูลทั่วไปนี่ก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ ส่วนที่ทางด้านของรัฐสภาเนี่ยนะคะคุณคุณสุทินคลังแสงเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่วันนี้จะมีการประชุมทางด้านของวิปฝ่ายค้านนะก็บอกว่าก็เป็นการประชุมกันตามปกติของพรรคเลยก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของประเด็นการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีนะว่าอาจจะมีกระทู้เรื่องอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็จะมีการแบ่งการในการอภิปรายอย่างไรส่วนความคาดหวังว่าถ้ามีการตั้งกระทู้ถามแล้วเนี่ยรัฐมนตรีจะเดินทางมาตอบกระทู้กับทางสภาคุณสุทินก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคาดหวังค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเขาจะอยากมาก็มาถ้าเขาไม่อยากมาเขาก็ไม่มาค่ะ
บทเขาอยากจะมาเขาก็มาบทไม่มาเขาก็ไม่มา เพราะนั้นเราก็คาดหมายยากเหมือนกัน เพราะดูมันว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าดูรู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าไม่ได้ให้ราคากับสภาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ ก็ว่าไปตามหน้าที่เราคาดเขา
ค่ะ
นี่นะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวของสมคิดเชื้อคงด้วยนะสสเพื่อไทยฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านเนี่ยนะวันนี้มีการพูดไปถึงกรณีเรื่องของบัตรเลือกตั้งก็คงไม่พูดย้ำแล้วเพราะบัตรเลือกตั้งเนี่ยมีคนพูดกันเยอะแล้วแต่ว่าคุณสมคิดเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปพูดถึงกรณีที่ทางด้านคุณเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าถ้าไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยก็กลัวว่าระบอบทักษิณจะกลับมานะครับนายสมคิดบอกแบบนี้บอกไม่ต้องกังวลเพราะนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้น เพราะสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะระบอบไหนประชาชนเป็นคนเลือกนายเทพไทยอยากให้เกิดระบอบชวนก็ให้ประชาชนเลือกเยอะๆแล้วทำไมระบอบประยุทธ์อยู่มาเจ็ดปีไม่เห็นออกมาพูดอะไรขณะเดียวกันระบอบทักษิณมีจริงหรือไม่มีก็ไม่มีใครรู้แต่สสมาจากการเลือกตั้งของประชาชนไม่ใช่ใครจะมาตัดสินได้นายเทพไทควรเคารพการตัดสินใจของประชาชน
อืม
นี่ฮะก็ตอบกลับไปที่ทางด้านคุณเทพไทนะฮะแต่ก็อยากจะบอกคุณสมคิดเหมือนกันว่าเพื่อไทยเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
เคารพเสียงของประชาชนที่เขาเลือกพลเอกประยุทธ์มาเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ เออเวลาพูดเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็ออกมาโจมตีโน่นนี่นั่นเขาเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมันสะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดของนักการเมืองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคิดยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลาเราเล่าข่าวเนี่ยเราจะเล่าทุกคนเนี่ยว่าเอ๊ะคนนั้นพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้
อืม
บางทีคนพูดเนี่ยพูดไปแล้วลืมว่าตัวเองเคยพูดอะไร
ค่ะ
แต่เราเนี่ยเราเล่าอยู่ทุกวันอ่ะอ๋อคนนี้เคยพูดแบบนี้วันนี้มาพูดอีกอย่างหนึ่งอีกแล้ว
จะแล้ว เออ ถูกต้อง
นะครับ เออมันสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างของนักการเมือง
ค่ะนะแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของการพูดนี่แหละค่ะคืออย่างเมื่อวานนี้นำเสนอไปเนี่ยนะที่ทางด้านของคุณพิธาเนี่ยเคยออกมาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยแช่แข็งความหวังแช่แข็งความสำเร็จของประชาชนคุณธนกรก็เลยบอกว่าก็คือคุณพิธาเนี่ยก็ต้องมองด้วยนะว่าจริงๆเนี่ยทางด้านของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็เป็นการแช่ความหวังให้กับประชาชนเหมือนกันหรือเปล่าคราวนี้ค่ะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะโฆษกพรรคก้าวไกลก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นในกรณีที่คุณธนกรนะพูดประเด็นนี้นะบอกว่าคือสิ่งที่กังวลเนี่ยไม่ได้กังวลนะว่าเป็นเพราะว่าคุณธนกรเนี่ยไปพูดถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่ไปกังวลแบบนี้กังวลว่าคุณธนกรเนี่ยคือตำแหน่งของเขาคือโฆษกรัฐบาลต้องทำหน้าที่สื่อสารกับพี่น้องประชาชนออกมาพูดแบบนี้ออกมาดูถูกประชาชนดูถูกการแสดงออกของการเมืองเยาวชนรวมถึงพี่น้องประชาชนว่ามีคนจ้างจึงออกมาเคลื่อนไหวคุณณัฐชาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อมีคนคิดแบบนี้จริงๆที่สำคัญนะก็คิดว่า คนที่พูดแบบนี้เนี่ยอยู่ในฝ่ายบริหารของประเทศด้วยผมคงเข้าใจไม่ผิดว่าคุณธนกรเองก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้แทนแต่ว่าในฐานะที่ผมมีประสบการณ์การเป็นผู้แทนอยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นต้องไม่ดูถูกประชาชนเชื่อในสิทธิเสรีภาพของพวกเขาเชื่อในสิทธิที่เขาแสดงแสดงออกแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ที่ประชาชนพึงมีเพราะสิทธิของประชาชนนี่แหละจะส่งให้ถึงจะส่งให้คุณเนี่ยถึงฝันได้นี่ค่ะแล้วก็พูดถึงว่าการสื่อสารแบบนี้เนี่ยอยากบอกด้วยความหวังดีว่าถ้าเกิดว่าอยากมีอนาคตทางการเมืองอย่าสร้างเครดิตตัวเองด้วยผลงานที่สร้างสรรค์ผลงานที่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้ค่ะ
คือกำลังจะบอกอะไรรู้ไหม กำลังจะบอกว่ากำลังยกตนข่มท่าน
ค่ะ
เออผมเป็นสสนะ
อืม
ในฐานะที่เป็นมีประสบการณ์ นะผมเป็นสส
ค่ะ
อืมนั่นแหละ อ่ะ คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวถึงนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์โฆษกพรรคก้าวไกลวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกในลักษณะรวบอำนาจจัดการได้ทุกเรื่องพอไม่สำเร็จโยนบาปของพรรคร่วมรัฐบาล นะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกก็แก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาประเทศไปหลายอย่างแล้วซึ่งตนเองมองว่าทำได้ดีกว่ารัฐบาลนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์เสียด้วยซ้ำพร้อมกับมองว่านายณัฐชาเนี่ยเป็นถึงสสที่มาจากประชาชนก็ควรที่จะสนับสนุนนโยบายการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไม่ใช่ว่าจะออกมาขัดขวางการทำงานของรัฐบาลกีดกั้นไม่ให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาหรือได้รับประโยชน์จากนโยบายรัฐบาลและการที่ต้องทำงานหลายกระทรวงถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการไม่ได้มองว่ารัฐมนตรีคนใดอยู่พรรคการเมืองใดแต่เป็นการช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและยืนยันพรรคร่วมรัฐบาลยังเหนียวแน่นไม่ได้มีปัญหาอะไรขออย่ามาพูดใส่ร้ายยุยงหรือว่าเสียมให้พรรคร่วมแตกคอกันเพราะไม่มีทางเกิดขึ้นและก่อนที่นายณัฐชาจะไปพูดถึงพรรคการเมืองอื่นตนเองขอย้อนมองดูพรรคการเมืองตัวเองก่อนว่าแตกคอกันมากน้อยแค่ไหนเห็นมีแต่งูเห่าเต็มไปหมดเพราะไม่มีใครอยากอยู่ร่วมกับพรรคการเมืองที่จ้องแต่จะจาบจ้วงก้าวล่วงล้มล้างสถาบันอย่างเดียวโดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชนเลยแม้แต่น้อย
ค่ะ
นี่